ค่ะท่านผู้ชมนะคะยังอยู่กับดิฉันลภาพักช่องดูดีๆทีวีนะคะ ค่ะจากที่ดิฉันเล่าไปแล้วนะคะยุคที่ดิฉันรุ่งเรืองที่สุดในชีวิตกับทีวีดาวเทียมก็ผ่านไปนะคะแล้วก็มาถึงยุคที่ดิฉันตกต่ำที่สุดในชีวิตก็เช่นเดียวกัน นะคะมันก็กำลังผ่านไป และ ยุคที่ดิฉันมีความหวังขึ้นมาใหม่กำลังมาค่ะ นะคะ อยากทราบไหมคะว่านั่นคืออะไรนะคะดิฉันเข้ามาค้นพบตรงนี้ทำให้ดิฉันมีความหวังอย่างมากเลยนะคะกับการกลับมาเป็นเจ้าของช่องอีกครั้งหนึ่ง แต่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะซึ่งใช้ต้นทุนต่ำมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับจากที่ดิฉันเคยทำทีวีดาวเทียมมาแล้วนะคะนั่นก็คือช่องบน YouTube Channel นี่เองนะคะดิฉันเป็นเจ้าของช่องดูดีๆทีวีบน YouTube แล้วค่ะนะคะแล้วมาช่วยเอาใจกับดิฉันเอาใจช่วยดิฉันนะคะว่าดิฉันจะสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ให้ยืนอยู่ในที่ที่เคยยืนได้อีกหรือไม่นะคะมาร่วมรุ้นเอาใจช่วยดิฉันนะคะกับลภาพักช่องดูดีๆทีวีค่ะช่วยสนับสนุนด้วยนะคะทุกท่านขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะ